สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ก็คือแพลวหายไปนานมากตั้งแต่ตั้งแต่แพลวไปฟิลิปปินส์ใช่ไหมก็จะเป็นเทปสุดท้ายหรือเปล่า ใช่แล้วก็ตอนอยู่ฟิลิปปินส์น่ะก็คือมันเป็นกิจกรรมแบบทั้งวันเลยแล้วพอ ตอนกลางวันมันก็จะเป็นแบบเออเขาเรียกอะไร working group อ่ามันก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการก่อการร้ายอ่าก็จะมีแบบ scenario เป็นเหตุการณ์สมมุติขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าอ่ะจากไทยนะเดี๋ยว ผู้ร้ายข้ามไปประเทศนี้ประเทศนี้เราจะร่วมมือกันยังไงให้มาหาทางออกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มาดูปัญหาของแต่ละประเทศว่าเป็นยังไง แล้วก็เอามาแชร์กัน ซึ่งมันก็เป็น topic ที่ใหญ่พอสมควรแล้วทุกคนก็ มาจากหลายๆประเทศเนาะแล้วก็มาร่วมมือกันหาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็ เรียนทั้งวันใช่ไหมตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงเช้าถึงแบบ ห้าโมงเย็นแล้วหลังจากนั้นก็ไปพักแป๊บเดียวแล้วมาเจอกันตอนกินข้าวอีกกินข้าวขึ้นไปพักอีกแป๊บนึงแล้วก็จะมีแบบเหมือนนัดเจอกันอีก มาต่อตะกี้ไปเอาข้าวมานะคะ อ่า อุ้ย ตะกี้พูดถึงไหนแล้วอ่ะ อ๋อ ก็คือหลังจากทานข้าวเย็นเสร็จ ก็จะมีเอ่อพบปะสังสรรค์กันอีกในทุกๆวันอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าจะรันตั้งแต่เช้ามากๆจนถึงดึกมากๆ แล้วคือถึงเตียงแพลวก็สลบแล้ว คือบางทีมันไม่ได้สลบเพราะแบบดื่มนะ มันสลบเพราะว่ามันเหนื่อยกับตารางที่มันแน่นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ หลังจากกลับจากฟิลิปปินส์ก็คือแพลวไปฟิลิปปินส์หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมเสร็จแล้วพอกลับมาปุ๊บงานหนึ่งอาทิตย์ที่แพลวยังไม่ได้ทำอ่ะคือมันก็ดองอยู่ที่ทำงานไงแพลวก็จะต้องมานั่งปั่นงาน เนี่ย แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็สรุปแล้วแพลวก็หายไปประมาณ เท่าที่แพลวดูมันก็หายไป สิบ สิบเอ็ดวันหรือเปล่าน่าจะสิบ สิบกว่าวันเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้ แล้ววันนี้ก็เลย อืมแล้วก็คือมีพี่ๆเนี่ยทักเข้ามาบอกว่าปิดช่องแล้วเหรอ <laughs> ก็เลยเออใช่ไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยวันนี้ก็เลย ถ่าย เข้าห้องก่อน อ่ะแล้วก็มีพี่ๆทักมาว่าปิดช่องแล้วเหรอคะแพลก็ เออโอเคเดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ก็ได้ หน้าเมือกๆหน่อยนะคะตะกี้มาร์กหน้าทิ้งไว้แล้วก็ มันจะวาวๆเนี่ยดูดิ เสื้อผ้าที่ไปจากฟิลิปปินส์แพลเพิ่งซักเสร็จเองอะคือไม่ได้ทำอะไรเลยกระเป๋ายังไม่ได้เคลียร์เลยคือวางอยู่ข้างนอก ยังไม่ได้เคลียร์กระเป๋ายังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นคือไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากงานอาทิตย์นี้นะคะก็เลยโพสต์ใน community ว่าเดี๋ยวแพลขอโฟกัสกับงานแป๊บหนึ่งคือมันเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนาผ่านกันมาครึ่งปีแล้ว ไวไวมากจำได้ว่าเพิ่งแบบ เขาดาวไปเอง วันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่ไอซ์พิชพงศ์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมีไปงานแต่ง วันนี้น่าจะสนุกเดี๋ยวแพรจะอัดทั้งวันมาให้ดูกัน นี่กำลังคิดอยู่เลยว่าจะเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ไอซ์ยังไง แต่เบื้องต้นแพรก็โพสต์ไปแล้วใน ไอ จี นะคะ ก็โพสต์รูปกับ story ลงไป ไม่โพสต์เดี๋ยวน้อยใจ ก็เลยโอเค โพสต์ให้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังวางแผนอยู่ว่า เฮ้ย จะไปซื้อเค้กดีไหม แต่ก็ คือเนื่องด้วยเย็นเนี้ยพี่ไอซ์เขาไปเป็นพิธีกรที่งานแต่งด้วย แล้วมันเป็นงานแต่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาว get ใช่ไหม แล้วก็ ถ้าเราจะถือเค้กไปเซอร์ไพรส์อ่ะ มันจะกลายเป็นวันของพี่ไอซ์ มันจะไม่ใช่เป็นวันของเจ้าบ่าวเจ้าสาว แพรวก็เลยคิดว่าจะแบบเล่นเล็กๆหน่อย ไม่ต้องเล่นใหญ่รอบนี้ อาจจะ เออ หาโค้งหาเค้กปักเทียน แล้วก็ไป birthday แบบเบาๆในงานตอน after party อะไรเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวคอยดูกัน แต่แพรวยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์หน้างาน ตะกี้ก็ กล้องก็ตัดไปนะคะ แล้วก็แพรวก็เลยไปหลับ <laughs> เพราะรู้ว่าคืนนี้น่าจะต้องใช้พลังงานเยอะมากๆ โอ้ ดื่ม ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวกัน แล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้ อืม ตะกี้เพิ่งโทรไปหาพี่ไอซ์ เพิ่งรู้ว่าพี่ไอซ์ไม่ไปงาน พี่ไอซ์ไม่ได้เป็นพิธีกรแล้ว แล้ววันนี้ก็ตรงกับพี่ไอซ์ด้วย เอ้ย ตรงกับงานวันเกิดพี่ไอซ์ด้วย นางก็เลยไปกินข้าวกับที่บ้าน หรือไปกินกับใครสักคนมั้ง ก็เลย อ่ะ เอาไงล่ะทีนี้ ตะกี้นั่งนั่งคิดดูก็เลยคิดว่า อ่ะ งั้นเดี๋ยวหลังจากงานแต่ง ก็ไปบุกบ้านพี่ไอซ์ แล้วก็เอาเค้กไปให้พี่ไอซ์ น่าจะ work ไปเดี๋ยวไปแต่งตัวกันก่อน เดี๋ยวไม่ทัน เพราะตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้ห้าโมงสิบห้า แล้วแพลวเพิ่งรู้ว่าเขาปิดถนนงานไพรด์ วันนี้เป็นงานไพรด์ อ๋อ ต้องไปเข้าทางไหนเนี่ย ตะกี้ก็โทรไปหาโรงแรมแคมปินสกี้ เขาบอกว่าให้เข้าตรงสะพานหัวช้าง แล้วแพลวก็คงต้องไปอ้อมอ่ะ เพราะแพลวอยู่ราชดำริอ่ะ แล้วไม่รู้ว่าอ้อมตรงไหนได้บ้าง เพราะว่ามันปิดถนนแล้วรถมันติดมาก รุ่นพี่แพลวมี up story บอกว่า ติดอยู่กลางถนน แบบติดไม่ขยับ ติดแบบติดตาย แพลวก็ oh my god เดี๋ยวแพลวไปถึง late แน่เลย เดี๋ยววันนี้จะไปงานแต่งกับภูมินะคะ เดี๋ยวภูมิมารับ ก็ไป ไปแต่งตัวเถอะ เริ่มแต่งตัว เริ่มแต่งตัว เดี๋ยวเริ่มจากอะไรดี อ๋อ ไฟ อ๋อ ชุด ชุด ยังไม่ได้รีดเลย วันนี้เราจะใส่เป็นสี แดง แดงเบอร์กันดี อ๋อ รีดชุดก่อนละกัน เดี๋ยวจะช้าไปเรื่อยๆ จู เห็นพี่ๆไปซื้อตามกันด้วย ใช้ work ไหมคะ แต่สำหรับแพลมัน work มากเลย ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งหน้าไปแล้วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเหลือติดขนตา แล้วก็ ก็เสร็จแล้วมั้ง ติดขนตาทาลิป ความจริงแอบขี้เกียจไปเนี่ย อากาศมันน่านอนมากเลยอ่ะ นี่คือความแตกต่างที่แพรบอกว่า ติดขนตาแล้วตามันแบบ อืม แพรว่าแพร ไฮไลท์หัวตาเยอะเกินไปเดี๋ยวต้องเอาออก อืม โอเค ดีขึ้น ติดขนตาอีกข้าง อากาศแบบ อากาศเหมือนฝนเพิ่งตกอ่ะ มันเย็นๆแบบมันน่านอนอ่ะ เออใช่แล้วก็พี่ๆเห็นชุดก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ชุดก่อนหน้านี้ที่เป็นเสื้อเชิ้ตเน่าของแพรวที่แพรวชอบใส่นอนสีฟ้า นั่นแหละมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือลงไปเอาข้าวข้างล่าง แล้วก็ มีต่างชาติมั้งขึ้นลิฟต์มาพร้อมแพรว แล้วเขาถามว่าไงรู้ปะ คือใกล้จะถึงชั้นของแพรวแล้วแหละ แล้วเขาก็ถามว่า มีข้าวกินใช่ไหม แต่เขาถามเป็นภาษาอังกฤษ แล้วแพรวก็ อ๋อ มีค่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นไง เขาเข้าใจว่าแพรวเป็นแม่บ้านของห้องไหนสักห้องในตึกนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าไอตัวเสื้อเน่าแพรวมันมีรอยขาดด้วยไง แล้วก็คือพอมันใส่นอนเราก็ไม่ได้รีดอะเนาะ มันก็แบบยับยับอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลงไปเอาข้าวสไตล์แบบเน่าๆ หัวเน่าๆ มวยมวยมวยลงไป แค่ไปเอาข้าวตรงล็อบบี้อะ แบบตลกอะถามว่ามีข้าวกินใช่ไหมแบบ ดูน่าสงสารขนาดนั้นเลย คอก็เริ่มเจ็บ สงสัยคุยเยอะเกินไป เมื่อคืนแพรวก็ไป รุ่นพี่ที่ทำงานอยากจะออกไปดื่มนะคะ แพรวก็เลยไปด้วย เขานัดไว้สามอาทิตย์แล้ว ความจริงเมื่อคืนก็ขี้เกียจ แพรวรู้สึกอาทิตย์นี้แบบงานมันเยอะอะ แพรวอยากพัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์แพรวจะหลับ หลับแบบหลับ แพรวจะไม่ออกไปไหน แพรวจะหลับ ดู Netflix แล้วก็หลับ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  เพราะว่า เพิ่งรู้เมื่อวานว่าวันจันทร์ก็หยุด <laughs> เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์สิ วันอาทิตย์กับจันทร์ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ แพรวจะหลับ ทั้งสองวัน ไม่ออกไปไหน ผมทำยังไงดี อะไร ทำที่ คิดออกไปก่อน วันนี้ลิปก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมดูในนี้สีมันแบบโดดจัง เติมเข้าไปอีก เราต้องเติม เราต้องอย่าให้มันโดด ผสมสีเข้าไป ดีขึ้น งั้นก็เอาไปสองสีสำหรับวันนี้นะคะ หรือว่าจะทาสีแดงไป หรือสีนี้แหละ ไม่เอาอะสีคือชุดมันแดงอยู่แล้วแพรไม่อยากจะทั้งชุดแดงทั้งปากแดง โอเค เรามาทำผมกันต่อ แต่งตัวไปงานก็โอเคดีหน่อย จะได้แบบ ไม่มีคนมาถามว่ามีข้าวกินไหม อ่าแบบจะโกรธดีไหมก็ไม่หรอกเขาคงแบบเอ็นดูอะว่าแบบเออแต่งตัวเน่ามากเลยอะไรเงี้ยแบบเออยูมีข้าวกินไหมหรือ เออเราคงดูรันทดจริงๆอะสภาพนั้นอะแต่ก็ขอบคุณนะแสดงว่าเขาใจดีอยู่นะถ้าสมมติว่าเจอแม่บ้านห้องอื่นแบบคนที่แบบเออเออใช่ ไงผมตรงไปได้อยู่ได้อยู่ผมตรงตรงไปแล้วกันวันนี้ ตอนแรกก็มีสองจิตสองใจว่าจะเปลี่ยนหรือจะเปลี่ยนชุดเป็นสีครีมแต่สีครีมก็แบบ ก็เบามากเลยอะ เหมือนชุดไปแบบคาเฟ่เลยอะถ้าสีครีมที่แพลมีอะคือแพลหาชุดไม่ทัน ถ้าสีครีมที่แพลมีมันจะเหมือนไปงานเช้ามากกว่าแพลว่าเมื่อก่อนแพลจะไม่ค่อยแบบ detail อะไรกับการแต่งตัวเลยแต่พอตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าการที่เราใส่ detail อะไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าการทำผมแบบเล็กๆน้อยๆเล็บเอยอะไรเอยมันทำให้เราดูดีขึ้นจริงๆนะ แบบถ้าเราใส่ใจเรื่อง detail อะ มันจะดูแบบเป๊ะขึ้นมันจะดูเนียบขึ้น อืม ตุ้มหูตุ้มหู ตุ้มหูเตรียมไว้แล้ววันนี้เราจะใส่เป็น ต่างหู เพชรเป็นยาวๆ เสร็จวันนี้คอมพิวก็จะประมาณนี้ อย่าว่าว่าตรงนี้ต่ำเพราะว่ากล้องมันอยู่ต่ำ ความจริงก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้น น้ำหอมตัวไหนดี body spray น้ำหอมน้ำหอมตะกี้ฉีดแล้วแล้วก็ ไอ เราจะเติมความ glam ด้วย gloss โอเค รอภูมิมารับ ภูมิเป็น ผู้ชายคนเดียว ที่จะอยู่กับเราตลอดไป ถึงแม้เขาจะชอบผู้ชายเหมือนเราแต่ก็ยังดีที่ target ไม่ได้เป็นแบบเดียวกัน ก็ยังอยู่ด้วยกันได้ แต่ความจริงแพรไม่ค่อยชอบใส่ชุดสีนี้เท่าไหร่ แต่จะเปลี่ยนก็ ไม่ทันแล้วมั้ง สีนี้ไปแหละไม่เป็นไรหรอก รอภูมิมารับตอนนี้เวลา หกโมงเก้านาทีโอเค รอ โอ้แล้ววันนี้เราจะยังไงดี วันเกิดพี่ไอซ์นี่ อาจจะต้องซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านกี่โมง ก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า งานแต่งเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านอีกทีหนึ่งน่าจะ work ก็ต้องลากภูมิมาด้วย สงสารภูมิอ่ะเมื่อคืนภูมิก็หนักเหมือนกันแล้วภูมิบอกวันนี้ปวดท้องนิดนึงดื่มไม่เยอะนะแล้วก็โอเค ก็ เดี๋ยวรอภูมิมารับ ไปค่ะไปงานแต่งกันแต่ไม่ได้เอาไมค์มา เพราะว่าขี้เกียจแบบพกหลายสิ่งแพลก็ เอามาน้อยเอาเอามาเท่าที่จำเป็นอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยกล้องสั่นไหมลืมลืมตะกี้มัวแต่รีบเดิน ว่าภูมิรออยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ชึบ กระโปรงลากมาก กระโปรงคือแบบ พี่จะกิน หนูจะดูว่าจะใช้เวลากี่วิ
แล้ว
ไป
ตีหนึ่ง
ทำเสียงเมาเลยนะ
ไม่หลับ
คือมันหลับแล้วแหละ แต่เราต้องปลุกมาให้ตื่นอ่ะ พี่โทรจิกได้เลย พี่แอบว่าพี่เมา
มันตัดสา
นี่ตัดสายว่า
ย
รับไหม
อีดอก ชัวร์
เออ
จริงเหรอตอนนี้เนี่ยนะ ที่บ้านเหรอ
ว่า
อีดอกอยู่ไหน
อยู่บนเตียงสี่สัตว์ตีหนึ่งกว่าไปอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเย็ดแม่
กูเมามากอีดอกกูนอนด้วยกูไม่ไหว
แล้วมึงอยู่ไหนตอนนี้
อยู่หน้าซอยบ้านมึงเนี่ยไอ้เหี้ยกูจำทางกลับบ้านไม่ได้
เอ้าอีห่า
เดี๋ยวกูจะถึงอีกสองนาทีมึงเปิดประตูกูด้วย
แล้วมึงอยู่กับใคร
คนเดียว
ขณะนี้เวลาตีหนึ่งครึ่งนะคะ ตารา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  พี่เบียร์จอดรถละมึงเราควรจะจอดหลังพี่เบียร์ไหมเลย ความจริงจอดขนาบเลยก็ได้เพราะว่าไม่มีใครมาแล้ว ดึกแล้วเออไม่มี ไปไป พี่เบียร์นำไป
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy
สภาพ
ตีสองหนูร้องนอนไม่หลับ
หนูได้ร้อง Thank you thank you
เป่า
อธิษฐานก่อน
อ่าเร็ว
นี
Happy birthday พิชพงศ์
่ <laughs> เขาเขาไม่ได้ตื่นเต้นที่อะไรเลย
ง่วงแล้ว
มึงตื่นเต้นหน่อยดี
<laughs>
ตื่นเต้นกูหน่อยดี
ง่วงแล้ว
เออ
อะไรอ่ะถ่ายเค้กหน่อยเร็วน้องอุตส่าห์ลงมาซื้อเซเว่น
เซเว่นสัตว์
Happy birthday to you
เป่าแล้วเป่า
เฮ้ยทำไมต้องเป่าคู่เนี่ย
อืมผัวเมีย
มันเหมือนงานแต่งนะ
อายา
ไอ้ยา อ่ะอธิษฐานว่าอะไรคะ
จำไม่ได้ละ
อืม
<laughs> ไม่จำไม่ได้หรือไม่อยากบอก
บอกไม่ได้เป็นความลับ
อันนาตอนนี้ก็คือกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ
เออ
ใช่ อันนี้คือเสื้อเน่าในตำนานนั่นเอง ก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้ว แล้วก็กำลังจะรออาบน้ำนะคะ ตอนนี้พีมอาบน้ำอยู่ ตอนนี้เวลาตีสอง อือฮึถึงห้องเวลาตีสองก็ โอเคใช่ไหม เพราะว่า เราไปงานแต่งมาแล้วเนาะ แล้วเราก็ไป birthday พี่ไอซ์อีก พี่ไอซ์ก็คือแบบ อึนมาก เพราะว่าเราปลุกนางขึ้นมาจากเอ่อเตียงนะคะ ตอนแรกก็ ให้พี่เบียร์โทรไปถามก่อนว่า เอ้ยหลับยัง ก็บอกให้พี่เบียร์บอกว่า พี่เบียร์ไม่ไหวแล้ว ขอนอนบ้านพี่ไอซ์ เออ เขาก็เดินลงมาเปิดแล้วก็ happy birthday ก็โอเค ถือว่า mission วันนี้ก็คือ complete แทบจะทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะไปงานแต่งเพื่อนหรือว่าจะ birthday พี่ไอซ์ ก็ โอเค ก็ happy ไม่มีอะไร ผิดแผนเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมานอนกัน ในระหว่างที่ รอใช้ห้องน้ำต่อ เดี๋ยวแพลโหลดคลิปให้ แล้วก็เดี๋ยวแพลไม่รู้ว่าแพลจะตัดต่อเสร็จวันนี้หรือเปล่า แต่ถ้ามันตัดต่อไม่เสร็จวันนี้มันก็น่าจะอัพพรุ่งนี้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบ ไกลกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ ไม่คืนวันเสาร์ ก็คืนวันอาทิตย์ก็น่าจะได้ดูคลิปนี้กันนะคะ ตอนนี้เสียงเริ่มไม่มีแล้วเพราะว่า ตะโกนในงานแต่งเยอะมากแล้วเสียงหาย อืม ตอนนี้เริ่มเจ็บคอละ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวแพลวไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ตัดคลิปแล้วก็เดี๋ยวอัพให้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ไม่แน่ใจว่าคลิปหน้าเนี่ยจะตอนไหน แต่ว่า จะพยายามอัดให้ถ้าสมมติว่า ไม่ได้ยุ่งมาก อือหือ ก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า